จะฆ่าไหมอะใช่ไหม
สาวเกาหลีที่ไหนเนี่ย
อะไร ตัวอะไรก็ไม่รู้แลบลิ้นใส่ก็ของฉันเบี้ยค่ะ
ถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันลาวันขึ้นเฝ้ามังสุมาแล้วเพคะ
ที่ดาวันมาเข้าเฝ้าแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ้โห ลูกครึ่งเกาหลีเหรอ
ค่ะ มีร้องชมซะด้วย
สดับโสดพจนา
เย็นไว้ก่อน
สดับโสดพจนา มังสุมายังแค้นใจ
ใจเย็นก่อน
ว่าดูหรือดู ที่ราวัน ว่าดูหรือดู ที่ราวันแม่เคยดูถูกกันกลับมาอยู่ไกลๆเลยชักดาบ ออกมาถือ
เย็นไว้ก่อนนะมัง
เอา
เดี๋ยวนะ
ที่ลาวันคลายเป็นหมาถูกรถทับเลย ลาวัน แล้วชักดาบออกมาถือ ในเมืองไม้ เขาเคยดูถูกทาง พระศิลวังแคบวางไว้ ไม่ได้เห็นแม้แต่ชายพระสิ้น มันหมิ่นเอาเขาไว้ แต่พระเคยรักเคยหลงเคยประสงค์แก้มใจ มองเห็นคน เคยรักเอามีดใส่ฝักเอาเขาไว้
ค่อยๆพูดค่อยจากันนะมังสมา ใจเย็นก็เป็นผู้หญิงนะ
เก็บแล้วไม่ตายแล้ว
ที่ราเอ๋ยที่รา ที่ราเอ๋ยแม่ที่ราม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 า มา มาไกลๆ
เรียกใครวะ หา
มาเร็วที่ราวัน
เรียบร้อยซะด้วย มารยาทงามแท้
บันไดหักหมดแล้ว
เธอติ่งแตกแล้ว
จุกจุกพูดไม่ออก อย่าเห็นหน้าคนดี ฟังพี่เอาเข้าไว้ เอาเงยหน้าขึ้นเลยน้องเอาเงยหน้าขึ้นเลยน้อง แม่คู่ครองสามวัย
ตกหัวหลุดเลย ค่อยๆหยอกสิมังสุมา หยอกแรง
ก่อนหน้านี้ เรามาสุมาเคยเห็นที่ราวัลแต่ในรูปภาพเท่านั้นวันนี้มีโอกาสได้เจอตัวจริงแล้วจะขอตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าตัวจริงเนี่ยจะสวยเหมือนกับในรูปภาพที่เราเห็นหรือเปล่าต้องดูให้เต็มตา
เดี๋ยวพลางหน้าซะหน่อยจะเงยหน้าทั้ง
ว่าที่น้องสะใภ้จะงามขนาดไหน
อยากเห็นพะยะค่ะ
อยากเห็นเหมือนกัน
ที่ราวัล ฮะ ที่ราเอ๋ยที่ราวัน
นึกว่างมอย่างน้อง
ที่ราเอ๋ยที่ราวันสวยจริงนั้นสวยบรรลัย
สวยบันไลบอกสวยที่ผายไหววอดยังดีกว่าอีก
แต่ความแค้นเมื่อยังมี
จะเอาไงแน่เนี่ย
มิ เรานี้เอาเข้าไว้ อย่าอยู่ไปเลยคนใจร้าย คนใจดำ อยู่นั่นเกี่ยวมัน
หวังจะพุ่งด้วยพระแสงนะครับ หายรีบถอดวิกนะครับ
หาย
ไม่ใช่
ตายแล้ว
บ้าไปแล้วนี่ไง
ไม่กลัวตายหรือไง
เล่นลิเกมาง่ายแต่เด็ก
มันง่ายยังไงวะ
แทนที่จะเดินมาฟันเดินมาแทงเราจะได้มีเวลากระตุกวิกศรรามใช้พุ่งลงไปไง
แต่งตัวอะไรเนี่ยฮะ
เจ็บแหมม
บนอะไร
พูดอะไร
อะไร
พูดอะไร
ใครรักเหนียวไก่ไปเจ็ดแหมม
มันจบไปนานแล้วเหนียวไก่อะ